กินเป็นจะแซ่บเนาะ สวัสดีครับสวัสดี FC ซาลาบันเทิงศิลป์ทุกผู้ทุกคนครับ นะครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมเนี่ยมาเบิ่งเพลงนนท่านเขาพี่น้อง กับเขาคั่วเพิ่นมีอันแอนไลฟ์สดอันอย่างก็เขาเรียกแกงใช่ไหม บ้านเราเขาเรียกแกงเนาะ แกงบักอื้อใส่ไก่ครับพี่น้องเบิ่งล่ะอันนี้เขาแม่ติ๋มเพิ่นกินแม่ติ๋มเพิ่นกินข้าวสวยนะครับกับมีไออะไรพริกเม็ดหนึ่ง <laughs> นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอันนี้นางเอกก้อยนะครับกำลังทานข้าวนะครับผม อันนี้พระเอกเอ็มนะครับนี่พี่น้องพระเอกนนท์เพิ่นเสื่อนนี่อย่างก็หมูหวาน
บ่อันนี้ของหมู
ของหมู นั่นล่ะเข้าประหยัดเนาะ ข้าวกิน
ของพวก
อันไหนของครัว
อันนี้ของพระเอกเลย
อันนี้ของพระเอกเตย
มันเป็นห้องเจ้าของเอา
บ่มีคนบอก สวัสดีคนดู30ท่านครับสวัสดีครับผม พี่น้องมา พี่น้องเด็กยังกินแรงครับ นะครับผมมื้อนี้ครัวสลับบันเทิงศิลป์นะครับทำแกงฟักทองแกงบะอึนะฮะใส่ไก่ นะสวัสดีคนดู40คนครับ ครับพี่น้องแต่จะให้ไปเบิ่ง เห็นบ่ นะครับผม ตอนนี้นะครับผมทางหัวหน้าเพิ่นว่าคันผู้ใดเพจหรือ Facebook ใครได้คนติดตามครบ 10,000 แจกเท่าไรก็ครับผม เพิ่นแจกจักบาทก็
อันเพิ่นสิให้ผู้ละ5,000
ป๊าดคนติดตามครบ
เฮ็ด
10,000
ข่อยก็ได้แผนการแล้ว
เฮ็ดจังไดครับบัดนี้
ห่วยซุมื้อนี่มันก็มี ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ด
<laughs> อย่าว่าเจ้าสิเฮ็ดอันนุ่งสินนุ่งตุ่มน้อยตุ่มหยังนั่นเจ้าใส่เดอตี
เพื่อนร่วมอุดมการณ์
ผู้ใดล่ะแม่ติ๋ม
แม่ติ
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
กันเว้ากันแล้ว
กะสิ
ตกลงกันแล้ว
ไปเฮ็ดเมลอน
เจ้าสิเอาผ้าขนหนูสีใด
ก็เจ้าสีแดง
เจ้าสีน้ำตาล
นะครับพี่น้อง
ให้เจ้าเฮียเขาสิเรียนอันถืออันปลาเช็ดตัวเรียน
<laughs> นะครับครับผมทุกคนครับตอนนี้นะครับศิลปินเฮ้านะครับผมกำลัง ดันเพจ Facebook นะครับจาก
ศิลปินดันบ่ได้ดอกนอกจากพี่น้องสิซอยกันดันเด้อพี่น้องเด้อ
แมนนะครับผม กำลัง
ศิลปินมีหน้าที่หาสรรหาแนวไม้พี่ให้น้องเบิ่ง
แมนครับผม
มีหน้าที่อันหาคอนเทนต์ให้พี่น้องให้ได้เบิ่งได้ชมพ่อพี่น้องได้คลายเหงาซ้ำซาเปิดวง
แมนครับ แมน
ติดตามให้แน่ถ้าให้ตัวข่อยได้เงินใช้
ครับผม แมนครับผมตอนนี้ Facebook ของเรานะครับมีการสร้างรายได้นะครับผม บางคนบ้านได้
คน กับบ่ท่านพาน
แมนบางคนบ้านผ่าน
พี่น้องบ่ผลักดันพี่น้องบ่สนับสนุนเฮ็ดได้กับบ่ดัง
แมนครับผม
กับพี่น้องละบาดนี้
แมนให้พี่น้องซอย
เพราะว่าอันว่าให้ผู้ใดมาแย่งคอนเทนต์เด้อข่อยกับยายติ๋มจอง
ดัน <laughs> จอกแล้วนุ่งผ้าขนหนูนะครับผม พี่น้องนะครับจังไรฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ นี่ฮะอันนี้นางเอกแป้งนะครับผมแล้วก็พระเอกปักเกอร์ฝากเพจ Facebook นี่
ค่ะอันแป้งกุสุมาแฟนเพจนะคะ
ครับผม
อัน ช่องนี้คนติดตามอยู่1,500
1,500
ไปติดตามให้หนูเลยนะคะ
ขัน 1,500ขันเป็น10,000เท่าไหร่นะ1,500 11,000ก็
1,500
แมนก็สิได้5,000แมนครับพี่น้องจังไดฝากช่วยสนับสนุนเน่เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ เฮาบ่ทันได้ออกงานนะครับผมเดี๋ยวช่วงออกงานก็สิมีคลิปให้เบิ่งอีกเรื่อยๆแม่นครับพี่น้องเป็นคลิปสั้นคลิปยาวเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
เป็นเก็บภาพบรรยากาศนี่แหละค่ะการซ้อม
แมน แมนครับผม
ต่างๆค่ะ
นี่ผู้ใดสิได้เป็นผู้แรกเอาคิดว่า
คนเบิ่งหลายเนี่ยนี่จำกัด
ย่านแม่นอัน
อย่าเป็นปากกอดเนาะ
แม่นค่ะย่าน
พอปากกอดแล้วสินุ่งสิน ว่านผู้ใดได้ผู้แรกมานะ อันครบ10,000คนน่ะผู้ใดสิได้เป็นผู้แรกสนอก
ผมว่าได้เนาะเขากำจัดการเข้าถึงข่อยทุกคน
เฟซปิดกันซ้ำอ่ะสินะครับผม อันนี้เพจปักเกอร์เพจปักเกอร์ฝากซื้อเพจนะครับ
ครับ มา
ครับ เพจปักเกอร์นี่จำง่ายเนาะ ซื้อเพจซื้อบ้านหมาปักแมนพี่น้องหมาปักนี่ search ไปนี่ใส่อันซาลาบันเทิงสีน้ำเดียวบ่แม่นหมาปักนี่เป็นอัน บ่แม่นหมาเฮาห้องได้พี่น้องหมาปักหมาปักนี่หยังก็ เฟซเพจเนี่ย หมาปักซาลาบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องบ่แม่นหมาปักซื่อๆเด้แฟนเพจ นะครับผม จังพอกันเพิ่นสิมีเดี๋ยวสิมีเสื้อร์ไผ่อยู่แต่ละคนเพิ่นสิเฮ็ดคลิปเลี้ยวเสื้อร์ไผ่ แต่ว่าแม่ติ๋มกับปากกอดเพิ่นเฮ็ดอันนุ่งผ้าขนหนูแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นได้สิได้เงิน5,000ก่อนนะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีสุขุทุกคนนะครับ อันนี้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับผมเนี่ยพี่น้องกำลังทานข้าวร่วมกันนะครับ เพิ่งแม่ครัว นี่น้องๆแดนเซอร์นะครับทานข้าวร่วมกัน อันนี้แม่ครัวสุดสวยนะครับมื้อนี้เฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้โอ๊ย แกงบักอื้อ แกงหน่อไม้ป่ะนะ ทองไม้ยักษ์ดีเด้อว่าหันกระได กับข้าวสวยนี่แล้วก็มีนี่ครับพี่น้องพริกน้ำปลา signature ของเฮาป๊าดนี่ บางคนก็กินได้นี่ก็แซ่บเด้ครับพี่น้อง นี่ครับ ทองไม้ย่างดีเจ้าได้ว่าแกงหน่อไม้ป่ะนะนี่ น้องแดนเซอร์คุณครูบอกว่าให้แต่งหน้าซ้อมเต้น แดดอาจสิแห้งไปจักหน้อยนะฮะหนาเลยแดง <laughs> นะครับผม นี่อาจารย์นักดนตรี มีแต่ผู้รอๆ มีแต่ผู้โสดๆนี่ เอ้า <laughs> นะครับผมสนับสนุนอาจารย์นักดนตรีได้นะครับช่วงซ้อมนะครับผมขันผู้ใดอยากสนับสนุนเครื่องดื่มนะครับผมสามารถสนับสนุนได้ <laughs> แล้วแต่ผู้ใดสิสนับสนุนนะครับผม <laughs> นะครับอันนี้น้องๆแดนเซอร์นี่เพิ่นกับกินข้าวไปน้ำปลาสุดไปน้ำ นะครับผมชุดฟ้อนเสิร์ฟนะครับฤดูกาลนี้เป็นชุดเพชรเลยพี่น้องเบิง นะครับเดี๋ยวเจอน้องกระแตค่ะ ผู้ใดซื้อกระแตบัดนี้ นี่เหรอ อ๋อน้องกระแตไม่ได้มา เดี๋ยวจะมาอยู่วันที่20นะครับ อันนี้กลุ่มครีเอเตอร์นะฮะผมฝากติดตามด้วยนี่แต่ละคนนะครับนางเอกพาวเดือนเพิ่นก็มีเพจนางเอกอ้อมใจพระเอกเอกอภิวัตรพระเอกออตตินนะครับผมฝากติดตาม เมนนี่4คนนี่ผู้ละ5,000นี่ เมนครับพี่น้องคนติดตามแค่ครบ 10,000 คนเนาะ เมน คันผู้ใดคัน4คนนี่ผู้ใดสิได้ก้อนกันเอาคิดว่า
เดี๋ยวนี้จะเสียสละได้ก่อนเพื่อน
โอเคนางเอกพาวเดือนจะได้ก่อนเพื่อนในกลุ่มนะฮะพี่น้องฝาก
แต่ว่าไม่ทำอะไรเลยนะ
<laughs> นะครับฝากพี่น้องนะครับคันเห็นเพจผู้ใดก็กดแชร์ให้แน่นะครับผมกดแชร์ไปเลยคนละ 3-4 แชร์ไปเลยนะครับ เนี่ยพี่น้อง น้องแดนเซอร์เขาจะทานข้าวร่วมกันอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับมื้อเที่ยงมื้อเย็นนะครับผม ส่วนตอน ดึกนะครับก็สิแบบว่าออกไปเซเว่นกันนะครับผมแต่ว่ามื้อแรกนี่ก็คืออิ่มแล้วล่ะส่วนมาก นะครับโอ้อาจารย์เติมเขาแล้ว เมกอด อาพ่วงเอิญคุยแล้วเอิญคุยแล้ว <laughs> นะครับสวัสดีทุกคนนะครับพี่น้องครับผม มื้อแรกนี่พี่น้องกินข้าวกับหยังครับ กินข้าวแล้วไปนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานน้องแดนเซอร์ก็กำลังทำชุดด้วยนะครับผม อันนี้คันผู้ใดเห็นแล้วนี่ครับสุดอีหยังบ้านบอกนะครับผม นี่อันนี้ทีมคอนวอยนะครับกำลังทานข้าว นะครับก็จะเป็นไส้แถ่ทั้งหมดนะครับ อันนั้นมือเบส นะครับผม ก็ลิน <laughs> ไอ้น้องแดนเซอร์นะครับผมคณะน้องแดนเซอร์ก็คัน ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับอยากสนับสนุนเครื่องดื่มก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ บ่าวคอนวอยนะครับผม นะครับกลุ่ม นะก็จะมีโต๊ะไม้หินอ่อนนะครับทุกคน โต๊ะไม้หินอ่อนทุกคนก็สินั่ง แบ่งกันนะครับเป็นกลุ่มนะครับผม กินข้าวนำกันนี่เจอกลุ่มนี้อีกแล้ว นะครับกินข้าวกินเยอะๆนะข้าวเนี่ย <laughs> นี่น้องแดนเซอร์ ตัวนี้คือมีแต่ผมยาวใช่ไหมเนี่ย โอ้มีแต่คนสวยๆเอ้าเป็นยังแบบนี้ลบหอดกล้อง นะครับนี่แต่งหน้าอะไรเนี่ยโตอิน นะครับ เนี่ยพี่น้องอันนี้น้องอะไรเนี่ย
น้องเชอรี่ค่ะ
น้องเชอรี่ปิยพรบ่
ใช่
โอ้ <laughs> บึงชัยบ่ เกินแน่เกินจากทอนแน่น้องเชอรี่เนี่ย ลองอะไรอยู่บ่ โอ้ยมวนแห้งเอา ว่าเดี๋ยวว่าอยู่ โอ้ยเศร้าแล้วประเดี๋ยว <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มีเจ้าผู้ย่านกล้องนะครับพี่น้องอันนี้น้องแดนเซอร์นะครับก็ทานข้าวนะครับเป็นกลุ่มนะครับผม นะครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีรันช่วง ดึกนะฮะก็คือ 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ พี่น้องก็ถ่าติดตามนะครับทางเพจ นะครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับบ้านพักซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับผม นะครับคันพี่น้องนะครับผม เห็นแฟนเพจนะครับศิลปินหรือใครๆนะครับที่เป็นบุคลากรนะครับ บุคลากรซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับก็ฝากกดแชร์นะครับผม กดแชร์ไปเลยครับพี่น้องกด10แชร์20แชร์ไปเลยครับคันผู้ใดเห็นนะครับผมแต่คันเห็นของเอ็ดมินกับกดน้ำเด้อ <laughs> นะครับผมอันนี้ครับพระเอกโน่นพระเอกเอ็มนะครับนางเอกก้อยนะครับคันเห็นของผู้ใดก็กดแชร์ฝากกดแชร์นะครับพี่น้อง แมนว่าหนาพอจีแจก5,000เด้พี่น้องนะครับผม นะครับผม ซอยกันกดเน่เนียนกดติดตามเด้ว่าเป็นกดยกเลิกนะครับกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมบัดนี้ออกงานแล้วศิลปินเขาก็สิเฮ็ดคลิปนะครับผมเขาก็จะทำคลิปให้พี่น้องอ๋อเขาบอกไทยเลยบัดเดียว <laughs> ไปบอกไทยไปไทยลาวไทยเลยไปสิเนาะ ครับ เนี่ยเห็นบอกเขาจะไปเฮ็ดคลิปกันแล้วนะครับโอเคครับพี่น้องเว้านัวเว้ามั่วเว้านัวหัวม่วนนะครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้องจังใดจังพ้อกันใหม่นะครับผม เปิดฤดูกาลวันที่4ตุลาคมนี้นะครับคันผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับก็สามารถมาเมืองได้คันผู้ใดอยู่ไกลนั่งเครื่องบินมานะครับผม <laughs> มาให้กำลังใจกัน คันใกล้หรือไกลก็ให้มาคือเก่านะครับผมคิดฮอดเด้อวันที่5ซานเล้ามาเด็ดอ๋อ วันที่5มาเด็ดอุดมมวลหลายโดยเฉพาะละน้อย โอ้ขอบคุณมากๆครับละน้อย ซิมี่เพิ่นสิมีเถียงหน้าหน่อยพร้อมเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง สิมีเถียงหน้าหน่อยค่อยหัก นี่เพิ่นสิมีเถียงหน้าหน่อยค่อยหักอยู่พี่นำ เพิ่นสิมีเถียงหน้าหน่อยค่อยหักอยู่พี่ครับพี่น้อง เพิ่นสิมาพักกันมาถ่ายคอนเทนต์อยู่พี่ละ โอเคครับเดี๋ยวยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสารบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องจังพอกันไหมนะครับผมไลฟ์สดหนาคลิปหนานะครับ เดี๋ยวแอดมินขอตัวไปทานข้าวก่อน